สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายผู้ติดตาม เล่า บ่แมน <laughs> บ่ผิดผู้ติดตามฮานอย สุกูสุคน ติดตามฮานอยสุกูสุคนก็มา เบิ่งกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ฮานอยเป็นจังได วันที่สิบ แปดที่ผ่านมาไอ้สิบเจ็ดที่ผ่านมาก็ฮานอยก็ เขาซี่หลุดแล้วพี่น้องได้ซี่หลุดด้วยฮานอยก็ได้เก่งนี่นี่กันฮานอยบ่ค่อย ขี้ไล่ปานใดเด้อ ผู้ติดตามก็ได้ค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่กันไปแล้วพี่น้อง กาสัตว์ เก่งมื้อนี้กาศาสตร์ผู้ใดติดตาม แฟนกาศาสตร์นี่ได้สองสองหลุดแล้วพี่น้องสองเด้งแล้วพี่น้อง ได้ทั้งหกทั้งเก้าเขาหลุดนะ มาพิเศษก็ได้ มา ปกติหลุด มา วี ไอ พี มาได้อีก เมื่อวานนี่เก่งอยู่ พี่น้องผู้ใด มาติดตามแล้วก็เข้ามาแล้วก็ นั่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่ติดตามไล่กลุ่มก็เบอร์ตั้งกลุ่มใหม่แล้วพี่น้อง มันสับสนโพดเอาเบอร์ใหม่เข้า คันเอาเบอร์นี้เข้ามัน มันสิเป็นจังไดก็อย่าเด้อบัดนี้เด้อเบอร์ใหม่นี่ มันชื่อ หน้าเฟซว่าจังไดก็สร้างเข้ามาเลย ก็เป็นของปู่ขุนแน่นอน คือว่ามันเป็นเบอร์โทร ของปู่เด้ ไปเข้ามากะไปสิเข้าไล่ก็เข้ามา ไปอยากเข้ามาอยู่ในกลุ่มไล่ก็มา ในไล่ก็มา กลุ่มไล่ก็ยังเป็นกลุ่มเก่าอยู่แต่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนนั่นใหม่ซื่อๆเปลี่ยนเฟซใหม่ซื่อๆหน้าเฟซเป็น หน้านั้นเป็นพระใหญ่บัดนี้พี่น้อง ชื่อ ผู้นั้นก็ อยู่ในกลุ่มก็ยังเป็นกลุ่มคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้สิเข้าไล่ใหม่ก็จังเข้ามาอันนี้เป็นไล่ ไผสิเข้าไล่ใหม่ก็เข้ามากลุ่มก็ยังกลุ่มคือเก่านั่นล่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อนั่นไม่ซื่อๆดอกเพราะว่ามัน ปูนั่นน่ะลงกดไปมันลบเองก็เลยตั้งขึ้นมาใหม่ เป็นเบอร์โทรของปูนี่ล่ะเป็นเบอร์ส่วนตัวของปูนี่ล่ะ เป็นชื่อว่าจังไดก็เข้ามาเลย ลงท้ายว่าพันพรนั่นล่ะมาโลด ฮานอยวันที่สิบเจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาเบิ่งสักก่อนเนาะพี่น้องจังสิไปได้ไปเบิ่งวันที่สิบแปด เฉพาะกิจลดไปพี่น้อง กาชาด คู่วิ่งเด่นหกล่องเก่าเขาเทิงเก่าเทิงหกกับพี่น้องแต่บ่แม่นกอดข้อกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไผอยู่มันแต่ว่าได้สองลูดสองเด้ง ได้เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดกับ หนึ่งหก หลุด พิเศษเด่นสี่ล่อง ล่องหนึ่ง เขาหลุดสี่สอง ตั้ง เขาหลุดสี่สอง เอาว่ามันแตกบ่พี่น้องลืมเบิ่งพี่น้องเอ้ย เขาแตกตัวนี้พี่น้อง แตกสี่สองพิเศษ แตกสี่สองตรงๆพี่น้องเป็น แตกสี่สอง หลุดเขาหลุดสี่ แตกสี่สองตรงๆแตก แตกพี่น้องลืมเบิ่งเบิ่งมาคักเนาะ แตก แตกสี่สอง มาปกติ หลุดไป วี ไอ พี เดือนสามล่องศูนย์เข่าศูนย์พี่น้องได้ศูนย์หนึ่ง เมื่อนี้คือ แตกหลุดเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่สิบแปดบัดนี้บ่ว่าหลายใหญ่ห่างเวลาไปหลายแล้ว บ่หลายอย่างให้พี่น้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจเด้อ ผู้ อยู่นั่น หันว่าเขามากกับเขาเบิ่ง YouTube นี่ล่ะพี่น้อง มันจังมีคนเบิ่งหลาย เอากลุ่มไปกับซ้ำนั่นล่ะ บ่มีนั่นยังขึ้นมาดอกเอา YouTube ดีกว่า ฮานอยวันที่ สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบ แปดพี่น้องจับคู่ เฉพาะกิจ จับคู่ แปดสี่ แปดสี่ ห้าสี่ หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่องสี่ห้า ล่องแปดสี่ กูวิ่งเด่นเจ็ด เด่นเจ็ดล่อง ล่องหก กาชาด กาชาดจับคู่ ห้าหก เจ็ดแปด วิ่ง เจ็ดแปดวิ่ง เจ็ดแปดวิ่ง กลมเจ็ดแปด ล่อง ห้าหก คู่วิ่งเด่นเจ็ด ล่องแปด ปกติ หรือว่าแม่นไหมพี่น้อง กาชาดแล้วก็พิเศษตัวพี่น้อง ผิด พิเศษ พิเศษ กาชาดแล้วก็พิเศษ พิเศษก็จับคู่ จับคู่ มีตัวเดียวพี่น้องเอ้ยมีคู่เดียวว่าได้แท้ หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง วิ่งหกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง กลมหกเจ็ด ล่อง คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก ปกติ จับคู่ แปดเจ็ด สามหนึ่ง สี่หนึ่ง วิ่ง วิ่งสี่หนึ่ง สี่หนึ่งวิ่ง กลมสี่หนึ่ง ล่องสามหนึ่งล่อง แปดเจ็ด คู่วิ่ง เด่นหนึ่ง ล่องสี่ วี ไอ พี จับคู่ สี่สาม หกสี่ วิ่ง วิ่ง หกสี่ วิ่งหกสี่ กลมหกสี่ ร่องสี่สาม คู่วิ่งเด่นสี่ร่องหก เบอร์ เบอร์ไล่เบอร์กลุ่ม กลุ่มยังอยู่คือเก่าเนี่ยล่ะพี่น้องจักมีจักคนก็อยู่คือเก่าแต่ว่าเบอร์ไล่เบอร์เบอร์ไล่เป็นเอาไม้ กลุ่มก็อยู่คือเก่าอยู่ปกติคือเก่า ไปสิเขากลุ่มเขาไล่ก็มาเขาเบอร์นี่บาทนี่ ตั้งไม้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งไม้ตั้งกลุ่มตั้งไล่ไม้แล้ว กลุ่ม เบอร์เก่ามันนั่นสับสนเลยเอาเบอร์ เขามาเองเลยของ ปูเขาเองเลยเบอร์ปูเอง อันนั้นจักมันเบอร์ใดเขาตั้งให้มากก็เลยเอาเขามันเลยเป็น ยุ่งยากซึ่งมันลบไปแล้วล่ะพี่น้องเอาอันนี้ละบานนี้จังถูกต้อง สิเป็นเสื้อหยังกับเขามาเลยคือว่ามันเป็นของปูเองแล้วเป็นเบอร์ปูเอง หกหก ศูนย์เก้าสอง สอง สี่ สามศูนย์ เป็นซื้อผู้ใดก็เอาเขามาก็เขามาเลยบานี้แต่เป็นของปู่คุณแน่นอน เพราะว่าซื้อซื้อนา นาเฟสนั่นเป็นซื้อปู ซื้อจริงเสียงจริง บ่แม่นซื้อปู่ขุน เป็นซื้อ ของปู่จริงๆเลย สี่สามศูนย์ สาม ห้า สี่ ห้า เบอร์ไม่เบอร์ไม่ เขามาไม่ เขาเบอร์นี่บานนี่ แคปหน้าจอพี่น้องไผเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เด้อเพราะว่า มัน กลุ่มได้ตั้งใหม่แล้วพี่น้อง มันจักสิเอาเบอร์ได้เป็นเบอร์ได้เลยเอาเบอร์จริงเบอร์คักๆเข้ามาเลย อันนั้นมันเป็นสองเบอร์ไหม อันนี้เอาเบอร์อีหลีเบอร์ ของปู่เองเลย อันนั้นมันจักเป็นเขาตั้งมามันเป็นจังซั่นมันก็เลย ตั้งกลุ่มใหม่ล่ะตั้งเบอร์ใหม่ล่ะ ตั้งไลน์ใหม่แล้วพี่น้องเขาใหม่เขาไลน์ใหม่เด้อนี่ล่ะเขาไลน์นี่ถึงแน่นอนเป็นชื่อผู้ใดก็เข้ามาเลย ว่าแต่แม่นเบอร์นี้ ฮานอยวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปด จับคู่เฉพาะกิจ แปดสี่ห้าสี่ หกเจ็ดวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด ล่อง แปดสี่ล่องหาสี่คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก กาศาสตร์ ห้าหก เจ็ดแปด วิ่งเจ็ดแปดกลมเจ็ดแปด ล่อง ห้าหก คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องแปด พิเศษ หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหกคู่เดียวพี่น้อง เด็ดคู่เดียวเลย ปกติ แปดเจ็ดสามหนึ่งสี่หนึ่ง วิ่งสี่หนึ่งกลมสี่หนึ่งล่องแปดเจ็ดล่องสามหนึ่งคู่วิ่ง เด่นหนึ่งล่องสี่ วี ไอ พี สี่สามหกสี่ วิ่งหกสี่กลมหกสี่ ล่องสี่สามคู่วิ่งเด่นสี่ล่องหกเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ปูน้ำเด้อกดให้กำลังใจปูน้ำ มานี่ก็ ไป <coughs> มักไผสอบจังไดกะนี่ละคือเบอร์ไลน์เข้ามาใครอยากอยู่ในกลุ่มก็เข้ามาในกลุ่ม ใครอยากเข้ามาในไลน์ก็เข้ามา ตามสะดวกตามสบายบ้านนี้ของ อีหลีของจริงเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องใครเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคดี ลำลำรวยๆเงินให้น้องทองให้ไหลได้พี่น้องเด้ออย่าเก็บอย่าจน พอกันอีกเที่ยนึงกับพุ่นละ วันที่ สิบเก้าพุ่นละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี